จะไปไหนกันเมอร์วิว
บางศูนย์
บางแสน
เออถูกแล้ว
เอาชุดมาเปลี่ยนประมาณห้าล้านชุด
Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสอง
งานน่าเข้าร่วมมากเลยค่ะ อยากจะเป็นนักแข่ง
นี่มือมีโฟนด้วย วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะ เมอร์วิวเกิดวันที่เท่าไหร่ มีคนถูกค่ะมีคนถูก
One, two, three.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมอร์วิว dot alive สามสิบแปด มาหน้าสดเลยนะคะวันนี้เมอร์วิวเนี่ยจะไป อีเวนต์ต่างจังหวัดวันแรก ครั้งแรกนะคะ กับการเป็นโตโยต้าพริตตี้นะคะกำลังจะขนของขึ้นรถนะคะ เพื่อจะไป ขึ้นรถตู้ที่บริษัทกัน ไปเจอกันที่บริษัทค่ะ ไป ไปเอาขนมมานะคะ แช่ตู้เย็นไว้ มัฟฟินอบไว้ คือช่วงนี้ติดกินขนมคลีนนะทำเองด้วยแหละ ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ๊ย มีคิ้วมีตาขึ้นมานะคะ ระหว่างบนรถ <laughs> ได้ยังไง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะขนของเนี่ยไปไว้ที่ Alive Space ก่อนนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถตู้ไปที่บางแสนกันค่ะอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ก่อนค่ะเติมพลัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันเมอร์วิว
บางศูนย์
บางแสน
เออถูกแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แขกรับเชิญทุก อี พี ทุกช่องนะคะ
ต้องจ่ายค่าตัวนะคะ
คุณแม่คุณแม่ เตรียมของกันไปกี่วันคะเนี่ย
กลับพรุ่งนี้วันเดียว เอาชุดมาเปลี่ยนประมาณห้าล้านชุด
คือย้ายบ้าน
อ๋อถ่ายคลิปเหมือนกันถ่ายคลิปเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักกันที่ศรีราชา ใช้เวลาไม่นานนะคะ จาก Toyota Life ของเราเนี่ย ห้าสิบ นาทีเองก็ถึงแล้วนะคะ กระเป๋าอยู่ไหนเขาเอามาอย่างไหนกระเป๋าฉัน ไม่เห็นเลย ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง เจอละเจอละเจอละ นี่เลยกระเป๋ามาวิวเล็กสุดนะคะ แล้วก็ไอ้เต้าน้อง เที่ยงแล้วเราก็เติมพลังกันก่อนที่จะไปซ้อมกันในวันนี้ค่ะ วันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ เติมพลังเต็มเปี่ยมแล้วเราก็เดินทางไปที่งานกันค่ะ จะเห็นได้ว่ามีป้ายประชาสัมพันธ์ติดอยู่เป็นระยะๆตลอดทั้งเส้นทางเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาซ้อม blocking ซ้อมดูว่าเออเราต้องทำอะไรในงานบ้าง แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ปอยคืออะไรเอ่ย ปอยเหมียวเอ่ยกอยใจหวานกรุบเหรอคืออะไร ทำอะไรกันคะสองคนยืนทำอะไรกันคะ
เมาส์มอยค่ะ อยากจะบอกว่างานน่าเข้าร่วมมากเลยค่ะ อยากจะเป็นนักแข่ง
โอ้โห อยากจะขับเองเลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้พวกเราทุกคนก็กำลังรับ brief จากพี่ๆ stage อยู่ค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้าง พอรับ brief เสร็จแล้วนะคะ เราก็ซ้อมตาม blocking ที่กำหนดไว้เลยค่ะ เพื่อที่วันจริงนะคะจะได้ไม่ผิดคิวค่ะ ซ้อมเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาพักกันบน pavilion ก่อนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะตามภาพนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ก็เลยถ่ายรูปกันไปหนึ่งกรุ๊ปค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพิ่มน้ำตาลในเลือดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่ที่พักแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปหามื้อเย็นกินกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ ป้าย
ซ้อมเสร็จแล้วคุณแม่ก็พามาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ริมทะเลค่ะ แบบนี้ต้องทำงานให้เต็มที่ก็กินแล้วนะคะเนี่ย และนี่ก็คือมุมเบื้องหลังน่ารักน่ารักของสาวๆ โตโยต้าพริตตี้นะคะ ก็พักผ่อนกันก่อนที่จะลุยงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ ถึงเวลาพักผ่อนจริงๆแล้วค่ะ ขึ้นมาคลีนหน้ากัน
แต่ถึงเราจะไม่ได้แต่งหน้าจัดเราก็ต้องคลีนหน้าให้สะอาดนะคะ ดูดิ ขนาดไม่ได้แต่งหน้าจัดนะวันเนี้ย ขนาดแบบว่าไม่ได้ทารองพื้นอะ ทุกคนคลีนหน้าเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ เพราะว่ากะว่าจะมาอ่านสคริปต์ก่อน พรุ่งนี้เนี่ยมีโฟนด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องรู้สคริปต์ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวขออ่านสคริปต์ก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำดีกว่า ตอนนี้ก็กำลังจะนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง Good morning วันที่สองค่ะ เจอกันที่งานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะ
สวยงามทุกคน
หลังจากที่เมื่อวานเราซ้อมแล้วก็พักผ่อนกันอย่างเต็มที่แล้ว วันนี้เราพร้อมทำงานแล้วค่ะ จัดไปอีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักของสาวโตโยต้าพริตตี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานแล้ว แล้วก็กำลังจะฟัง brief กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะเราก็กำลังดูเขาแข่งกันอยู่ในห้องนะคะ
จากคิวเมื่อวานที่เราซ้อมนะคะ เราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องถือร่มให้ผู้บริหารคนไหน เราก็ถือให้ผู้บริหารท่านนั้นค่ะ ตอนนี้เราก็กำลัง brief คิวงานวันสุดท้ายกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้เมอร์วิวก็กลับมาที่ที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยก็รับ brief สำหรับงานวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
Good morning last day นะคะ วันนี้กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะได้ทำอะไรบ้าง วันนี้เมื่อมีโฟนด้วย แต่งหน้าก่อนค่ะ มาถึงที่งานเราก็ซ้อมคิวเหมือนจริงกันอีกรอบนะคะ ก่อนที่จะถึงพิธีการมอบรางวัลให้พี่ๆนักแข่งค่ะ
นะครับถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง go ชมกันเลยครับ
Merview.
คนคะตอนนี้เนี่ยเมอร์วิวก็กำลังจะไปโฟนแล้วค่ะ เดี๋ยวมี meet and greet ด้วยกับพี่มารีแล้วก็พี่ปังปอนค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เพราะว่าเมอร์วิวมีโฟนบ่ายสอง แต่ว่าจาก pavilion มาเวทีเนี่ยรถติดมากทำให้พี่ stage ต้องพาลงวิ่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงก่อนเวลานะคะ ประมาณ สาม นาทีเพื่อเตรียมตัวค่ะ ตื่นเต้นมากๆ
ได้ค่ะ
ถ้าเข้ามาเป็นลูกค้าโตโยต้าแล้วนะ
ครับผม
จะบอกว่าเอาตัวเองออกไปจากโตโยต้านี่ยากมาก
ก็อยากได้ไหมพี่ไม่เคยใส่เลย
ขยับได้แต่ว่าได้แค่แบบ
แค่อย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ใครเป็นแฟนคลับพี่ปังปอนอย่ามาตีเมอร์วิวนะ
ให้เราเมอร์วิวเกิดวันที่เท่าไหร่
อ่ะวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่เท่าไหร่ ยกมือครับไปครับ
เดียวเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวแต่ไม่ใช่วันที่สามเออเขาใบให้แล้ว อ่ะยกมือก่อนวันที่เท่าไหร่ครับ
มีคนถูกค่ะ มีคนถูก
เท่าไหร่
เก้าค่ะ วันที่เก้าค่ะ
เชิญเลยครับรับเลย อ่ะ
โตโยต้าพริตตี้เมอร์วิวค่ะ
ครับพวกเราหมดหน้าที่แล้วนะครับเจอกับพวกเราครั้งหน้านะครับที่ภูเก็ตนะครับใครจะไปชมนะครับเดินทางตั้งแต่วันนี้ด้วยการเดินนะครับแล้วไปเจอเรานะครับในครั้งหน้าพอดีเลยนะครับ
ขับรถตัวเอง
เออแล้วก็ไปถึงเดือนกันยาพอดีนะครับ
ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับการเป็น เอ็ม ซี ครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่บริษัทกันเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปกันมาถึงที่ Toyota Alive ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆเอง จากบางแสนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับบ้านไปเคลียร์ของเคลียร์อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาสรุปงานทั้ง สาม วันที่ผ่านมาให้ทุกคนฟังกันค่ะ ไปเจอกันที่บ้านเลยบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการออกอีเวนต์ครั้งแรกของ เมอร์วิวนะคะในฐานะ Toyota Pretty ก็ สำหรับตัว เมอร์วิวเองเนี่ยรู้สึกว่าทำงานไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ทุกอย่างก็ราบรื่นเพราะว่ามีเพื่อนๆแล้วก็มีคุณแม่พี่ติ๊กนะคะ เอ่อคอยดูแลพวกเราทุกอย่างเลยทำให้งานเนี่ยออกมาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ รวมถึงพี่ๆ staff พี่ stage ทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำงานกันอย่างเป็นทีมกันแบบแข็งขันมากถึงแม้ว่าเวลาจะจำกัดหรือว่าจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ พวกเราก็สามารถแก้ไขได้เฉพาะหน้ากันอย่างทันท่วงทีนะคะ ก็รู้สึกชอบการออกงานแบบนี้มากๆเลย แล้วทุกคนล่ะคะชอบไหมคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของมาวิวในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ